One News ตรงไปตรงมา
ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเหตุเกิดที่โรงพักได้รับ SMS มากมายเกี่ยวกับเรื่องของการยกเลิกด่านลอยว่าเขาจะยกเลิกกันจริงไหมเขาจะไปแอบตั้งตรงไหนหรือเปล่าแล้วตำรวจจะไปทำอะไรแล้วจะเอาอะไรกิน คำถามสุดท้ายที่คุณผู้ชมก็ฝากมานะคุณตำรวจ เพื่อให้หายสงสัยวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูภารกิจของตำรวจเมื่อไม่มีด่านลอยว่าเขาจะทำอะไรกัน ภารกิจแรกที่ตำรวจเริ่มทำกันไปแล้วนั่นก็คือการสร้างภาพลักษณ์ดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยมีการปล่อยแถวตำรวจ 989 นายอาสาสมัครตำรวจ 440 คนรถยนต์ 206 คันรถจักรยานยนต์ 60 คันและรถจักรยานอีก 40 คัน ซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องการที่จะแสดงศักยภาพความมุ่งมั่นและตั้งใจรวมแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนอย่างล่าสุดที่ได้ลงไปจับกลุ่มคนสติไม่ดีที่เข้าไปทำร้ายคนเดินถนนถือเป็นการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนให้ได้รับความสะดวกยิ่งขึ้น ยังไม่หมดนะคุณผู้ชมตำรวจเขายังโชว์นวัตกรรมใหม่จ้าตุ๊กสำราญราชเป็นการนำเอารถ3ล้อมาให้บริการประชาชนจากฝ่ายจราจรสน.สำราญราชถือเป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้กับการท่องเที่ยวซึ่งถือว่าเป็นคันแรกของโลก ก็แง่สิก็ตุ๊กตุ๊กมันอยู่ที่ไทยนี่นะ คุณผู้ชมท่านไหนลองใช้บริการแล้วก็ส่ง SMS มาบอกกันหน่อยละกันว่าเขาคิดค่าบริการเท่าไหร่หรือถ้ามีคันไหนไม่รับบอกจะไปเติมแก๊สก็แจ้งเข้ามาได้เดี๋ยวกระผมจะรายงานท่านผบ.ตร.ให้เอง
One News ตรงไปตรงมา